สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะบล็อกเกอร์ที่ชื่อมิกกี้เขามาทำการวิเคราะห์ตลาดของละครโรแมนติกของจีนนะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาบอกว่าซบเซาถึงขีดสุดกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นปีที่ละครสั้นนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะสำหรับคุณมิกกี้นั้นเขียนวิเคราะห์เอาไว้ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าเป็นการวิเคราะห์นะคะซีรีส์ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเพื่อนๆเอาละค่ะ เขาบอกว่าในอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยละครรักโรแมนติกนะคะเผชิญกับภาวะที่แตกแยกแล้วก็ล้มเหลวอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยอีกด้านหนึ่งนั้นนะคะก็ละครดั้งเดิมที่เป็นโรแมนติกนั้นมีความซบเซารวมทั้งไปถึงภาพยนตร์ด้วย Box Office ของเทศกาล ซี ซี นะคะก็แตะระดับต่ำสุดในรอบ สิบ ปีกันเลยทีเดียวสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะแล้วก็ส่วนแบ่งทางการตลาดของละครไอดอลที่เคยได้รับความนิยมอย่างล้นหลามก็ลดลงอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ในทางกลับกันเนี่ยธุรกิจซีรีส์ขนาดสั้นนะคะแนวตั้งเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ มานะคะอย่างเช่นเรื่อง Summer Fendela ค่ะมียอดผู้ชมทะลุ สามพัน ล้านครั้งนะคะแล้วก็มี Love at First Sight ได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงวันหยุดวันชาติของปีที่แล้วด้วยนะคะแล้วก็ผลงานอันโดดเด่นนะคะก็มีซีรีส์ที่เป็นมินิซีรีส์มียอดผู้ชมทะลุร้อยล้านคนหลายเรื่องเลยนะคะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยภูมิทัศน์ที่แตกต่างกันนี้ก็เป็นเครื่องกระตุ้นให้เกิดการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งในอุตสาหกรรมบันเทิงในขณะที่โลกภายนอกมักจะวิพากษ์วิจารณ์นะคะละครแบบโรแมนติกแบบดั้งเดิมว่าเป็นแบบเรื่องไร้สาระความรักไร้ค่าความรักไร้ประโยชน์พวกเขากำลังมองข้ามผลงานที่แข็งแกร่งของละครประเภทนี้ไปนะคะไปอยู่ที่มินิซีรีส์กันค่ะเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดแบบนี้นะคะผู้สร้างก็ได้เสนอคำตอบที่แตกต่างกันสองแบบด้วยกันถ้าเป็นซีรีส์ขนาดยาวเขาบอกว่ากำลังที่จะทำแนวทางให้มันมีความผสมผสานนะคะความรักบวกกับแรงบันดาลใจแล้วก็ผสานบวกกับองค์ประกอบต่างๆอย่างเช่นอาจจะเป็นสถานที่ทำงานหรือว่าผสานบวกกับแฟนตาซีหรือว่าบวกกับความระทึกขวัญเข้าไปกับเนื้อเรื่องหลักด้วยเช่นเดียวกับความโรแมนติกความรักนั่นแหละนะคะเขายกตัวอย่างนะคะ My Human Firework นักดับเพลิงนะคะแล้วก็มีแพทย์มาเป็นตัวเอกในตอนนั้นแล้วก็มีเรื่องของ Shine in Your Winter Night นะคะนำเสนอฉากจักรวาลคู่ขนานเอามารวมกันกับองค์ประกอบของความเป็นความรักโรแมนติกนะคะแม้ว่าแนวนี้ในตอนแรกจะมุ่งเป้าไปที่การเสริมสร้างเนื้อเรื่องแต่บ่อยครั้งกลับทำให้แนวเรื่องมันดูคลุมเครือแล้วก็ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าแม้แต่อาชีพก็กลายเป็นฉากหลังของความรักระหว่างตัวละครทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกได้ด้วยนะคะจากนั้นเขายกตัวอย่างเรื่อง Good Girl นะคะเน้นย้ำคุณค่าของความรักในแง่ประโยชน์ใช้สอยอย่างชัดเจนอย่างเช่นการช่วยเหลือนางเอกให้บรรลุ การแบบเปลี่ยนชนชั้นทางสังคมแล้วก็มีการปราบวายร้ายแล้วก็แก้ไขปัญหาชีวิตค่ะความนิยมที่ยั่งยืนของตัวละครอย่างเช่น ซี อี โอ ผู้เผด็จการในผลงานเหล่านี้ก็จะมีความสามารถในการจัดหาทรัพยากรแล้วก็มีสถานะที่จับต้องได้นะคะก่อนหน้านี้ ซี อี โอ ผู้เผด็จการนะคะในซีรีส์ยาวๆมักจะมอบกระเป๋าแล้วก็เงินให้กับนางเอกผู้ยากไร้โดยที่ความก้าวหน้าในชีวิตของตัวนางเอกก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักค่ะแต่ว่าซีรีส์สั้นในปัจจุบันมุ่งเน้นไปที่ตัวเอกผู้มีอำนาจเหนือกว่ามากๆซึ่งคอยป้อนทรัพยากรแล้วก็สายสัมพันธ์ให้กับ ตัวของนางเอกมากก็ทำให้นางเอกสามารถมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าได้นะคะการแสดงออกที่ตรงไปตรงมานี้สอดคล้องกับความคาดหวังกับความรักที่เน้นประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ ปฏิบัติจริงของผู้ชมในปัจจุบันได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะในโลกปัจจุบันนี้นะคะที่ความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ดูเหมือนว่าการไร้ความรักความโรแมนติกจะกลายเป็นความคิดทางสังคมที่พบเห็นได้ทั่วไปในสังคมบ้านเขาอะนะคะสังคมจีนค่ะอย่างไรก็ตามที่น่าสนใจก็คือระยะห่างทางอารมณ์ในความเป็นจริงกับก่อให้เกิดความต้องการชดเชยทางอารมณ์ที่มากยิ่งขึ้นอย่างบนโซเชียลมีเดียนะคะคู่รักหรือว่าคู่เคมีก็จะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ตั้งแต่ดารากีฬานะคะไปจนถึงตัวละครเสมือนจริงค่ะการตลาดนะคะในการที่จะโฆษณาเคมีของพระเอกนางเอกเป็นส่วนสำคัญในการโปรโมทละครเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะทั้งละครโทรทัศน์แล้วก็ทั้งภาพยนตร์ต่างก็ต้องโปรโมทโปสเตอร์ที่มีความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกค่ะส่วนละครสั้นนั้นตอบโจทย์ความต้องการนี้ได้อย่างดีนะคะคือเมื่อเทียบกับการดำเนินเรื่องแบบค่อยเป็นค่อยไปของซีรีส์แบบยาวแล้วเนี่ยซีรีส์สั้นนั้นไปอย่างรวดเร็วกว่านะคะพบกันครั้งแรกมั่นหมายอยู่ด้วยกันจุ๊บกันนะคะได้กันแล้วก็มีลูกอะไรเงี้ยเร็วมากนะคะละครสั้นบางเรื่องถึงกับถ่ายทอดอารมณ์ของซีรีส์แบบซีรีส์ยาวๆแบบห้าตอนเนี่ยได้ภายในไม่กี่นาทีนะคะการเล่าเรื่องที่เน้นอารมณ์เข้มข้นนี้ก็มอบคุณค่าทางอารมณ์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าให้กับผู้ชมนั่นเองค่ะสำหรับละครสั้นในยุคแรกๆนั้นเต็มไปด้วยการใช้อารมณ์แล้วก็บทค่อนข้างจะเป็นละครน้ำเน่าเพราะว่าต้นทุนการผลิตต่ำนะคะแต่ว่าผลงานรุ่นใหม่ๆที่กำลังออกมานี้ทำลายกรอบแบบนี้หมดแล้วเพราะว่าซีรีส์สั้นๆนะคะมีฉากมีพ็อปอะไรที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ได้ก้าวกระโดดเชิงคุณภาพเลยนะคะขึ้นมามีการจัดแสงและเงาออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเลยนะคะมีดนตรีด้วยที่เข้ากับเนื้อเรื่องมีงานกล้องที่สร้างสรรค์แล้วก็มีการผสมผสานกันเกิดเป็นผลงานศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมานี่ก็คือความพัฒนาของซีรีส์แบบมินิซีรีส์แบบสั้นนั่นเองค่ะเมื่อช่วงความสนใจของผู้ชมนั้นถูกแบ่งแยกมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามีทางเลือกมากมายความต้องการทางอารมณ์นะคะของผู้ชมก็เรียกได้ว่าทุกคนอยู่ในชีวิตที่มันเร่งด่วนดังนั้นเขาก็อยากจะดูอะไรเร็วๆนะคะนี่ก็คือการวิเคราะห์ของทาง ท่านบล็อกเกอร์ท่านนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นมินิซีรีส์จะนำเสนอรูปแบบที่ปรับเปลี่ยนได้มากกว่าแล้วก็เดินเรื่องได้เร็วนะคะแต่ว่านี่ก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้ทีมเรื่องของละครรักโรแมนติกแบบยาวนะคะที่เป็นละครยาวมันจะหายไปอย่างสิ้นเชิงนะคือมันก็ยังอยู่นั่นแหละแต่ว่าความสำเร็จของมินิซีรีส์อะค่ะก็จะแบบมาอย่างรวดเร็วเนาะแล้วก็จะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับวงการละครโดยรวมในอนาคตอันใกล้ค่ะนั่นก็คือผู้ชมนั้นต้องการเรื่องราวความรักความโรแมนติกอยู่เสมอแหละแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องต้องพัฒนาไปตามยุคสมัยด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของเนื้อความนะคะของข่าวซึ่งจริงแล้วก็ที่จีนเนาะเขาก็ดีนะมีการวิเคราะห์อะไรอย่างนี้เขาก็จะได้รู้แนวทางของการเติบโตของวงการซีรีส์ด้วยนะคะบางบางคนอย่างพวกเราเนี่ยอยู่เมืองไทยพวกเราจะไม่รู้สึกหรอกเพราะว่าเรื่องไหนออกมามันก็ดังๆทั้งนั้น <laughs> คือเรื่องที่เขาโปรโมทเยอะๆก็จะเป็นเรื่องที่คนไทยรู้จักศิลปินแล้วก็รักศิลปินมากๆด้วยดังนั้นพวกเราก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อที่จีนมันซบเซานี่หว่าที่จีนมันก็ไม่ค่อยเป็นกระแสเท่าไหร่นี่หว่านะคะแต่ว่าที่ไทยเราพวกเรา happy มากๆ <laughs> พวกเรา happy มากๆเลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอย่างบางเรื่องพวกเราชอบจังเลยแต่พอไปดูเรตติ้งบนโต๊ะป่านหรือว่าเรตติ้งจากการพูดคุยคำวิพากษ์วิจารณ์เอ้าทำไมเขาแบบให้น้อยจังเลยให้เรื่องนี้ที่เราว่ามันดีๆเนี่ยน้อยจังเลยมันก็เป็นไปได้นะคะก็เห็นมาหลายๆเรื่องแล้วเช่นเดียวกันค่ะก็เรื่องของการดูซีรีส์มันเป็นเรื่องของความชอบตามรสนิยมนะคะเพราะฉะนั้นรสนิยมมันก็แตกต่างกันได้เราต้องไม่ไปบังคับใครให้มาชอบเหมือนเรานะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ